ลัคนามีนปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ การเงินจะเป็นไปในลักษณะ ตอบแทนจากการทำงาน งานสร้างเงินเงินสร้างงาน การลงทุนจะให้ผลตอบแทนทางการเงินที่ดีเกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดความสบายอกสบายใจนะ การงานก็จะมีความก้าวหน้านะเกิดการติดต่อสื่อสารมีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆเป็นไปในทางที่ดีนะครับเรียกว่างานเยอะเงินเยอะตามด้วยแล้วก็จะขับเคลื่อนให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะ ความรัก มีความรักที่หวานชื่นสุขใจ มีการเกื้อกูลกันนะเรียกว่าเป็นคู่บารมีเลยนะนี่ความรักที่จะเกิดขึ้นของชาวมีนนะนะจะมาช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลช่วยกันสร้างธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัวจะดีมากเลยนะคนไม่มีคู่นะก่อนจะเจอคู่บารมีก็จะต้องทะเลาะกันก่อนแล้วค่อยลงเอยนะเออ สุขภาพนะครับระมัดระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับกระดูกและข้อเส้นเอ็นนะครับ
โฉลกมังกรทองต้อนรับความสำเร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โฉลกบุคคลเป็นศาสตร์วิชามีมาแต่โบราณ เป็นการบอกถึงลักษณะที่ดีของแต่ละบุคคล โฉลกที่ดีจะเสริมดวงให้สำเร็จสมปรารถนาทุกด้าน ชื่อ นามสกุล เลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์ อักษรพยัญชนะต่างๆ ในชื่อบริษัท ชื่อสินค้า สีสัญลักษณ์ลายเส้น ลายเซ็น เซ็นให้ถูกโฉลกจากเงินล้านได้ง่ายๆ อยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ต้องแก้ไขให้ถูกโฉลก โฉลกมังกรทอง ศาสตร์วิชาลี้ลับชั้นสูง ช่วยคุณได้ เริ่มต้นตรวจสอบแก้ไข โฉลกตั้งแต่วันนี้ เตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รีบจองด่วนจำนวนจำกัด ติดต่อได้ที่